สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของเราอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามให้ดูคลิปถัดๆไปของเรากันด้วยนะครับ วันนี้เรานำ HUAWEI Band แปด มาให้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างที่เขาเพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่วันนี้นะครับ ก็ ในกล่องเนี่ยเราก็เอาออกมาละนะครับ แกะออกมาละ จะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ รูปทรงเนี่ยจากรุ่นเจ็ดเนี่ยก็เป็นโค้งมน อันนี้ก็จะดูเป็นเหลี่ยมๆมากขึ้นนะครับ คล้ายๆกับ iPhone ที่เปลี่ยนจากรุ่นโค้งมนเป็นรุ่นเหลี่ยมนะครับ จะเห็นได้ว่าหน้าจอก็มีความชัดเจนดีนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวัดเรื่องการเต้นของหัวใจนะครับ ก็ชัดเจนนะครับ แล้วก็ วัดเรื่องค่าออกซิเจนในเลือดนะครับ ก็ วัดได้หลายอย่างนะครับ การเดิน การวิ่ง การออกกำลังกายต่างๆนานา การนอนหลับนะครับ ก็สามารถที่จะใช้ตัวหัวเว่ยตัวนี้ในการวัดได้นะครับ แล้วก็ตั้งค่านะครับ ก็สามารถตั้งค่าได้ต่างๆ เรื่องสั่น เรื่อง ปลุก เรื่องอะไรก็ตามนะครับ สามารถตั้งได้หมดเลยนะครับ ก็อันนี้เนี่ยเราลองเข้าไปดูนะครับ ก็จะมี รายละเอียดในตั้งค่าอีกหลายๆการตั้งค่า ก็สามารถที่เข้าไปดูได้ แต่วันนี้เรามาดูว่ารูปลักษณ์ของมันนะครับ ความชัดเจนนะครับ ความสว่าง ก็ถือว่ากลางวันเนี่ยชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองใส่ดูนะครับ มันรู้สึกว่ามันจะเบามากเลยนะครับ เราใส่แล้วเนี่ย เบา ค่อนข้างเบา น้ำหนักแค่สิบกว่ากรัมเท่านั้นเอง หน้าจอก็ ถือว่าไม่ได้เล็กนะครับ เนี่ยถ้าเราใส่แล้วก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเรารู้สึกได้ถึงความเบานะครับ ก็ในกล่องมีอะไรนะครับ ในกล่องก็จากนอกจากตัว ตัว ตัวเครื่องตัวเรือนแล้วนะครับ ก็ยังจะมีที่ชาร์จนะครับ นี่ตัวเรือนก็จะใส่มาตรงนี้นะครับ ส่วนที่ชาร์จก็จะอยู่ด้านนี้ นะครับ นี่นะครับที่ชาร์จ แล้วก็ มีคู่มือนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จ แต่ว่าสายชาร์จที่เขาให้มาเนี่ย ไม่มีหัวอะแดปเตอร์นะครับ จะเป็นสายชาร์จ เท่านั้น อันนี้ก็จะเป็นฝั่งที่ต่อกับหัวอะแดปเตอร์ ยู เอส บี แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นตัวที่ชาร์จเข้ากับนาฬิกานะครับ ก็ชาร์จง่ายๆนะครับ ก็ไม่มีอะไรอย่างอื่นนะครับ ก็มีตัว ตัวเรือนนะครับ แล้วก็สายชาร์จในราคาที่ไม่ได้แพงนะครับ แล้วก็การใช้งานเนี่ย ถ้าใคร ใช้แอปนะครับด้วยร่วมกันนะครับ ก็จะเห็นว่าในแอปเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เช่นกันนะครับ เดี๋ยวเราให้ดูในแอปกันนี่นะครับ ในแอปก็จะเห็นนะครับ การเต้นของหัวใจนะครับ การนอนหลับนะครับ อันนี้การนอนหลับนะครับ หลับลึกหลับไม่ลึกยังไงก็จะบอกนะครับ ตามสีนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นออกซิเจนในเลือด เขาก็จะบอกว่าเท่าไหร่นะครับ ในแต่ละครึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้เป็นความเครียดนะครับ เขาก็จะบอกว่ามีความเครียดระดับไหน เครียดมากมันก็จะสูงขึ้นไปนะครับ สีส้มสีแดง เครียดน้อยก็จะเป็นสีเขียวสีฟ้านะครับ อันนี้ก็คือเป็น เป็นในแอปพลิเคชันที่เราสามารถใช้งานได้ ทีนี้ก็จะมีเรื่องของตัวหน้าจอนะครับ เราจะเห็นว่าหน้าจอเนี่ยขึ้นเป็นแบบนี้อยู่ใช่ไหมครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนให้ดูกันนะครับ ก็ลองเปลี่ยนดู ก็เราเปลี่ยนในแอปนะครับ เราเลือกตัวที่เป็นฟรี แล้วเราก็เลื่อน เลื่อนดูนะครับ อ่า เราเปลี่ยนเป็นตัวไหนดีนะครับ เราลองเปลี่ยนเป็นสักตัวหนึ่งนะครับ เป็น อ่ะ ตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมานะครับ ก็ใช้เวลาดาวน์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะสามารถใช้งานได้เลยอ่า นี่นะครับ หน้าจอเปลี่ยนทันทีเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ที่เราโหลดมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ใช้ง่ายนะครับ เราเปลี่ยนกลับไปเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราลองดู ลองเปลี่ยน เปลี่ยนอีกทีนึง เปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้ อ่า พอเปลี่ยนเป็นตัวนี้ปุ๊บ นี่เห็นไหมครับ ในนาฬิกาก็เปลี่ยนเป็นตัวเดียวกันกับในแอปที่เราเลือกเลย นี่นะครับ ก็ง่ายๆครับ ใช้งานง่ายไม่ยุ่งยาก แล้วก็สามารถที่จะดูรายละเอียดนะครับ จากในแอปก็ได้ จากในตัวนาฬิ- นาฬิกาตัวนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็ชัดนะครับ ดูสิครับ หน้าจอถือว่าดูง่าย กลางวันกลางคืนชัดเจนนะครับ ก็ที่สำคัญเนี่ยคือน้ำหนักเบามากเลยนะครับ ตรงนี้ใช้ง่ายไม่ยุ่งยากนะครับ กันน้ำได้นะครับ ใส่ล้างมือใส่ลงน้ำอาบน้ำอะไรได้ แล้วก็สายตรงนี้เนี่ยสามารถถอดเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้เราก็ ให้ดูกันนะครับว่าไอ้ตัว HUAWEI Band แปด เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หน้าจอชัดเจนยังไงก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามให้เราด้วยนะครับ เราไว้ดูคลิปอื่นๆของเรากันต่อไปนะครับ วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ